ยามอยู่ในความเงียบเหงา เหมือนเรา อยู่เพียงเดียวได้ หัวใจพร่ำเรียกถึงใครคนหนึ่ง อดีตฝังตรึงแนบสวงมิคลาย คิดถึงวันที่เคยสุขสม เหมือนคม มีดกรีดย้ำอารมณ์ เวลาผันเปลี่ยนใจเธอเป็นอื่น ให้เรากล้ำกลืนฝืนใจเศร้าตรม ทำไมต้องเป็นตัวเราที่เศร้า ทั้งที่เราทุ่มเทความภักดี รักที่มอบกลับต้องชอกช้ำหรือดี ทำเช่นนี้ผิดหรือไร ช้ำนี่จดจำเอาไว้ สอนใจ ให้เป็นบทเรียน รักใครควรช่างยั้งใจไว้บ้าง เพื่อเป็นหนทางยามเราผิดหวัง ทำไม ต้องเป็นตัวเราที่เศร้า ทั้งที่เราทุ่มเทความภักดี รักที่มอบกลับต้องชอกช้ำหรือดี ทำเช่นนี้ผิดหรือไร ช้ำนี่จดจำเอาไว้ สอนใจ ให้เป็นบทเรียน รักใครควรช่างยั้งใจไว้บ้าง เพื่อเป็นหนทางยามเราผิดหวัง
เรือนจันทราบ้านหลังเล็กที่เราพัก ข้ เป็นท้องนา เรือนเล็กจันทา เรือนเล็ก วิวรอบๆบ้าน ห้องนอน มีแอร์ มีมุ้ง มีแอร์ มีพัดลม มี ไวไฟ มีปลั๊กไฟ ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำกว้าง เครื่องทำน้ำอุ่น วางผ้า
โรงพักกันทำไมแม่จับ แล้วมึงอ้าวทำไมมึงอยู่ข้างล่างเพื่อ ใจเย็นใจเย็นยาย วันนั้นผมขึ้นไปนะ ยาย ก็นี่แหละครับคุณผู้ชมสั่งสอนกันปะทะคารมกันเลย นี่คือลูกเขยเจ้าของกล่องพัสดุตัวต้นเหตุที่เป็นปัญหาทำให้ตัวคุณยายมณีเนี่ยโดนเอาผิดนี่แหละนะครับ คือยายเนี่ยเถียงต่อหน้าพี่กันจอมพลังเลยนะยืนเป็นคนกลางคอยไกล่เกลี่ยให้ แต่ว่าลูกเขยเนี่ยเหมือนกับว่า คือขอโทษนะยกมือขอโทษ แต่ก็เถียงทุกดอกเหมือนกันเออคือยายแกโกรธแหละคุณผู้ชมจริงๆวันนั้นนะลูกเขยก็ไปถึงแล้ว แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปแสดงตัวที่สำนักงานโดยลูกเขยอ้างว่าได้พูดกับเจ้าหน้าที่แล้ว แต่เขาไม่ยอมให้เปลี่ยนตัว ส่วนเหตุผลที่ไม่ยอมให้เปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายนี่แหละ เอาเอาฝั่งของขวัญชัยลูกเขยก่อน ขวัญชัยเนี่ยยืนยันว่าแม่ยายไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการซื้อบุหรี่เถื่อนในครั้งนี้เพียงแต่มารับแทนเท่านั้น โดยที่ตัวลูกเขยมีหลักฐานและออกมาครั้งนี้เนี่ยพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างแทนแม่ยายหมดเลยครับ
บ้านพักที่บ้านไร่ชัยเขา บ้านนาต้นจั่นค่ะ
ติดคุกผมผมก็ยอมติดคุก จะรอกูโดนฟ้องเลยเหรอ อ้าวแม่แล้วถามแล้วถามหน่อย ใจเย็นยาย แม่ แม่ตัวเอาเนี้ยหนูอยากคุยกับแม่ไง
โอ้ยไม่ได้หรอก
แต่ก็ไม่อยากจะคุยอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
แม่แม่เขาพูดมาแม่หนูแม่ไม่รู้ฉันฉันไม่รู้ฉันก็รู้
มึงรู้เก่งแต่กูไม่รู้เรื่องกู
เนี่ยแม่พอเวลาพ่อแม่พูดอย่างเงี้ยแม่ก็พูดอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ย
แม่เขาก็มีสิทธิ์โกรธแหละ
แต่ผมรู้
ถ้าเป็นแม่ถ้าผมเป็นแม่ผมกระโดดถีบ
ที่เออใช่ใช่ถูกต้องเลยเนี่ยยกให้เลย
เราพร้อมใช่ไหมว่าเราเป็นคนทำจริงๆเราพร้อมใช่ไหม
ผมผมก็พร้อมเพราะผมเป็นคนทำ
ก็พร้อม
ยอมรับเออเพื่อให้แม่สบายใจยอมรับว่าพร้อมจะติดคุกแทนแม่ถ้าสมมติว่าตรวจสอบไปแล้วว่าเป็นคนทำและเอาผิดได้จริงนะครับ แต่ว่าสังคมเนี่ยยังคงตั้งข้อสงสัยไอ้เรื่องใครเป็นเจ้าของพัสดุเนี่ยอันเนี้ยเราเคลียร์แล้วคือแม่ยายไม่ได้